ลำเรื่อง
สวัสดีครับพี่น้องที่กำลังติดตามรับชมช่องเกมมือไฟลำเพลินโชว์ Official ครับ ตอนนี้เราสิพาพี่น้องมาเบิ่ง
ลำเลียงต่อก่อน
ฮอดงานแล้ว <laughs> ลำลำเรื่องต่อกลอนทำนองใด
อืม ทันได้ลำทันได้ลำ
<laughs> ท่านลำโอ้ก่อนแม่นบ่ตอนนี้เราฮอดสถานที่ทำการแสดงเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับป๊าดพี่น้อง แต่ว่าอันนี้หม้องนี้ เจ้าภาพอั่นเพิ่นอั่นไถให้นะครับ มันที่จริงมันเป็นอั่นอ่าลานมัน เอ๊ยบ่แม่นลานมัน เป็นอั่นไร่มันนี่ นี่ครับ เจ้าภาพ เกียรติ โอ้ ลงทุนอีหลีครับเนาะ เจ้าภาพเกียรติอั่นลานให้ให้เวทีลงครับ <coughs> ทีมงานฮอด เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้อยู่นี่ประมาณ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดคันกับรถครัว แต่ว่ามันสิมีรถอีกส่วนหนึ่งอยู่ข้างนอกที่เป็นรถบัสแล้วก็รถจอไฟอุปกรณ์ฉากต่างต่าง เฮ้ย อั่น อุปกรณ์ขน อยู่ข้างนอกครับ มื้อแลงนี้ก็สิอยู่ในอยู่งานก็สิมีหมอลำ หมอลำซิ่งนะครับ นี่ล่ะวัดที่เราอยู่นี่ล่ะ บ่แน่ใจว่าเพิ่นสิตั้งเวทีมื้อแลงหรือมื้ออื่นเช้านะครับ นี่ของเรา สถานที่ดีครับพี่น้อง นี่เราสิตั้งเวทีหันหน้ามาทางนี้นะครับ นี่ ปึ๊บ สามารถรองรับคนได้หลาย <coughs> มื้ออื่นนะครับพี่น้องครับ ไลฟ์สดชมฟรีทั่วโลกครับ วันที่เก้า เล่นอยู่ที่หนองเรือ นี่อาจารย์ปิยะก็มาฮอดแล้ว เลามาจอดนอนท่าอยู่พี้ ทีมงานก็พักผ่อนครับ แต่ว่า เอ่อ ด้วยสถานที่พักผ่อนนี่มันก็อาจจะบ่สะดวกปานใด มี มีห้องน้ำอยู่ครับ สะดวกห้องน้ำ แต่ว่าไฟก็บ่ บ่มี เพิ่นว่าไฟสิได้ใช้เครื่องปั่นเอามื้อแลง ก็ทีมงานก็ต้องท่าครับ นอน ป๊าด เป็นดินเกรดใหม่ใหม่เดะนี่พี่น้อง ป๊าด เจ้าภาพลงทุนอีหลี เกรดรถ นี่ครับ อันนี้เวทีเพิ่นสิทำการแสดงมื้อแลงครับพี่น้อง ที่แรกผมย่างเข้ามานี่ผมว่าแม่นอั่นเวทีเราเดะตั้ง คือสิพื้นที่น้อยแท้บัดนี้ บ่แม่นครับพี่น้อง พี้ พื้นที่เราตั้งอยู่พี้ เจ้าภาพเพิ่นปรับพื้นที่ให้ครับ ป๊าด พี้พี่น้อง <coughs> ช่วงนี้ก็เป็นช่วงพักผ่อนของทีมงาน เดี๋ยวมื้อแลงก็สิ ทีมงานก็สิ นี่ล่ะมาเต้นหน้าร้านนี่ล่ะผมว่า ผมก็สิมาจอบเบิ่งจักหน่อยแล้วก็ไปนอน เวทีห้าล็อก น่าจะนั่งร้านแปดห้อง ดีที่มีแม่ค้าแม่ขายครับมื้อแลง แล้วก็ครัวจอดไกล รถทีมงานคัก ปื๊ด ตำบักหุ่ง สืบนะ ตำ ตำกล้วย นี่ครับพี่น้องครับ แล้วก็มื้อวานนะครับ ขอบคุณบ้านฮักน้องฮักแพง ขอบคุณ อั่น แม่เสี่ยวนะครับ ขอบคุณอาจารย์ตุ้ย ขอบคุณ พ่อประภากร คุณพ่อประภากร ที่ให้รางวัลน้ำใจกับทีมงานทีมแสงสีเสียงนะครับ มื้อคืนนี้ ขอบคุณจากใจจริงครับพี่น้อง อันนี้ก็คือบรรยากาศภายในงานครับ เอาไปไสครับ โอ้ เอ้า ทันทีคือได้มีซาเล้งครับ <laughs> ทันทีคือได้มีรถประจำตัวครับ <laughs> โอ้ ออกเป็นรอบบ่ครับ <laughs> ร้านค้าอยู่ไกลบ่ครับ
ไกลครับ ต้องขี่รถไป
บ่ มี <laughs> ลองมาสอยดาวกันนะ เพิ่นเปิดให้ยามใดรึ <coughs> นี่ครับทีมงานอีกส่วนหนึ่งพักอยู่นี่ครับ พักอยู่ข้างนอก ก็คือรถบัส แล้วก็รถทีมไฟ ทีมขน ทีมจออยู่นี่ครับ จอดอยู่นี่ข้างนอก เดี๋ยวมื้ออื่นเพิ่นแล้วงานทางนั้นขนย้ายไปครับ ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้มาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งไว้เพียงเท่านี้ครับ อย่าลืมมื้ออื่นนะครับ มื้ออื่น มื้ออื่นสามารถชมได้สดฟรีเราได้ มื้อนี้ เอ้ย มื้ออื่นนี่ลงพื้นที่ได้เต็มแท้แน่นอนเวทีครับ ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ